มาติดตามกันที่ชาว nakhonchum เชิญเที่ยวชมตลาดย้อนยุค ลองลิ้มชิมรสอาหารพื้นบ้าน ในเทศกาลงานสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงค่ะ จากที่จังหวัดกำแพงเพชรได้จัดงานเทศกาลสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด ตุลาคม เทศบาลตำบล nakhonchum จึงได้ร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชร จัดตลาดย้อนยุคขึ้น ที่บริเวณวัดพระแก้ว อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และนายวสันต์มุนินทร์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล nakhonchum ได้เปิดเผยกับ ที พี นิว ว่า nakhonchum เป็นเมืองสำคัญที่มีอายุมานานแล้วเกือบพันปี มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่ชาว nakhonchum ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งนอกจากสถานที่ที่สำคัญสำคัญเช่น วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง บ้านโบราณ ซึ่งพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า เคยเสด็จประพาสต้น หลวงพ่ออุโมงค์วัดสว่างอารมณ์แล้ว ยังมีอาหารพื้นบ้านประจำถิ่นอีกหลากหลาย ที่ชาว nakhonchum ในยุคปัจจุบันได้สืบทอดต่อๆกันมาอาทิเช่น แกงบอน ซึ่งนับวันจะหารับประทานได้ยาก เพราะมีผู้ทำน้อย ขั้นตอนในการทำค่อนข้างยาก มีเคล็ดลับมากมาย เนื่องจากแกนบอนมีพืชเป็นพืชมีพิษ ใครถูกเข้าจะคัน และถ้าแก้พิษ และถ้าแพ้พิษ จะมีอาการคัน ปวดร้อน แต่ภูมิปัญญาของชาว nakhonchum สามารถนำมาทำเป็นอาหารจานโปรดให้รับประทานได้ และนอกจากนี้ยังมีอาหารอีกมากมาย เช่น ขนมครก ผัดไทย เมี่ยง เมี่ยงคำ ขนมจีน ขนมจีบ ขนมรังผึ้ง และขนมข้าวตอก ไว้บริการให้กับประชาชนที่ซุ้มตลาดย้อนยุค ในบริเวณวัดพระแก้ว อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ในงานเทศกาลสารทไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรด้วยค่ะ